วันนี้จวน เอฟ ซี มาแอ่วสวนเจ้า ผ่อต้นหอมนี่ลอนี่ ปลูกไว้ก็ได้กิ๋นนะเจ้า บนสวนไผนะเจ้าเนาะ ปลูกไว้หมอกกิ๋นนะเจ้า นี่ งามพ่องบ่งามพ่อง ผ่อนี่ลอ อันนี้ก็กะหล่ำ อันนี้ก็ผักกาด อันนี้ก็ต้นส้ม มีตึงน้อย มีตึงใหญ่เจ้า เอฟ ซี นี่ส่วนมากก็จะเป๋นผักกาดนะเจ้าเนาะ ก่ำลังหว่านอยู่นะเจ้า ปลูกไว้ตะเมาะตะแมะ ต๋ามไฮ่ต๋ามสวน นี่ อันนี้ก็ผักกีฝรั่งนะเจ้า นี่มาผ่อนี่ลอเจ้า เอฟ ซี เนี่ย เฮาแป๋งเป๋นแปงเป๋นแปงน้อยๆ นะเจ้า ต๋ามฮ่อมสวนส้มนะเจ้า นี่ พวกสวนส้ม อันนี้กะหล่ำนี่เจ้า นี่ ถ้ามันเหมาะ ถ้ามัน เอ่อ หัวมันงามนี่นะ มันก็จะหันนะเจ้า อันนี้มันก่ำลังน้อยอยู่เจ้า เอฟ ซี โอ้น ปู้ก็จะเป๋นส้มนะเจ้า นี่ อันนี้เนาะ นี่เฮาก็แป๋งหนตางเตียวเลาะนี่ นี่มีบัว นี่ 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 บัวบ่าเก่านะเจ้า บัวหดน้ำ นี่เฮาเตียวหนตางเลาะนี่ นี่เฮาก็ปลูกครัวไฮ่ครัวสวนนะเจ้า ปลูกเงาะ ปลูกส้มเขียวหวาน ปลูกบ่าโก้ย อันนี้ก็เป๋นบ่อป๋า บ่อป๋าน้อยๆ นะเจ้า เอาป๋าดุก ป๋าหลิม ป๋านิลมาป่อย ออกเป๋นเตื้อ บ่ออกเป๋นเตื้อนะเจ้า ต๋ามคุ้มโคนี่นะเจ้า เอฟ ซี ผ่อนี้ลอ เนี่ย เฮามีไฮ่มีสวน เฮาเอาอันมาแป๋งไฮ่แป๋งสวนเฮาฮิมต้นไม้ไร่นะเจ้า หน่อไร่หน่อบง มันออกมาเฮาก็ได้กิ๋นนะเจ้า เป๋นโละเป๋นหนอง เป๋นป่าบอนป่าบุกนี่ ผ่อนี่ นี่ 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 อยู่ต๋ามธรรมชาติ น้ำ เออ นะเจ้า เอาผักกาดมาพอก พอก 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 พอกไว้ เป๋นยอกเป๋นหยุ่ม นี่ เนี่ย มันตึงม่วนแต๊ๆ เลยอะ นึกเถิงสมัยอยู่กับป้อกับแม่ เปิ้นปาขึ้นเลอะโคโละขึ้นหนองผ่อเนี่ย ป่าบุกป่าบอน โอ้โธ่ โธ่ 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 เหมาะขนาดนี้ อันนี้ก็จะ อันนี้เป๋นผักขี้หูด แหมน้อยนี่ ปัดโต้ ผ่อเต๊อะ มันใหญ่ขึ้นมา มันก็จะอิงเทิมต๋ามตะฝั่งน้ำนี่นะเจ้า เนี่ย น้ำธรรมชาติ ถึงมันจะเป๋นน้ำฮากนะเจ้า เอฟ ซี แต่มันก็สวยงามนะ นี่ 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 ผ่อนี้เนาะ อืม วันนี้ปา เอฟ ซี ขึ้นมาไฮ่มาสวนนะเจ้า